อีสานด่านหน้าคืนนี้ พายุฝนเข้า 56 จังหวัด พื้นที่สีแดงมาเต็ม ประกาศฉบับที่ 4 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้า 55 จังหวัด รวมถึงพื้นที่สีแดง และประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 4 พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ พื้นที่เสี่ยงที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้า ตั้งแต่ในคืนนี้เป็นต้นไป 23 เมษายน จนถึง 26 เมษายน 2566 23 เมษายนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย เลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร ชัยภูมิ นครราชสีมา กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ อุบลราชธานี และศรีสะเกษ ส่วนภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ส่วน 24 เมษายน 2566 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ส่วน 25-26 เมษายน 2566 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้น บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด เนื่องจากล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันนี้ 23 เมษายน 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบนเป็นฉบับที่ 4 มีผลกระทบตั้งแต่ในคืนนี้ 23 เมษายน จนถึง 26 เมษายน 2566 โดยในช่วงวันที่ 23 จนถึง 26 เมษายน 2566 ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ซึ่งจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและด้านตะวันออกของภาคตะวันออกก่อนส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไม่ควรสวมโลหะและหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงในวันเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะครับสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นสำหรับประชาชนที่อาศัยบริเวณภาคใต้ขอให้ระวังฝนตกฟ้าคะนองส่วนอ่าวไทยทะเลคลื่นสูง1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยประกาศณวันที่ 23 เมษายน 2566 เวลา 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป 24 เมษายน 2566 เวลา 5 นาฬิกาต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับเป็นเช่นไรกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้างบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศร้อนอบอ้าวอากาศร้อนจัดและร้อนโดยทั่วไปที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลยหรือบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วฝนเล็กน้อยในดินปรอยๆหรือฝนปานกลางฝนตกหนักลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับซึ่งนะครับต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับจากที่เมื่อวานนี้แอดมินได้ไล่เลียงในด้านของพื้นที่ที่มีพายุฤดูร้อนเข้ามา หนึ่งในเหตุการณ์นั้นก็มีพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบนะครับเมื่อวานนี้มีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางพื้นที่และในวันนี้เช่นกันนะครับพื้นที่อุบลราชธานีก็ได้รับผลกระทบเช่นเดิมโดยนะครับ 16 นาฬิกาของวันนี้ล่าสุดบริเวณถนนเส้นแมคโครวารินชำราบรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วนะครับเนื่องจากมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับรวมถึงเกิดน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่เส้นหน้าแมคโครวารินชำราบอุบลราชธานีนะครับซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้รวมถึงนะครับเกิดต้นไม้ล้มขวางทางถนนบริเวณถนนเส้นเทศบาล 58 ใครที่จะเดินทางผ่านรถยนต์งดนะครับในช่วงนี้ เส้นตรงสี่แยกศาลากลางบริเวณบ้านหนองบก ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปต้นไม้โค่นล้มเช่นกันนะครับที่บริเวณพื้นที่หาดสวนยาอุบลราชธานีรวมถึงนะครับ ได้เกิดน้ำท่วมสูงหน้าโลตัสวารินน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมลานจอดรถโลตัสเลยนะครับขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวรวมถึงซุ้มที่บริเวณทางเข้าบ้านเหรียญทองตำบลโนนผึ้งพังเสียหายจากลมกระโชกแรงนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ บ้านคำนางรวยตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเกิดพายุฤดูร้อนวาตภัยพัดถล่มหอบเอาหลังคาเรือนของคุณยายแถมทองสายพันธุ์บ้านเลขที่ 69 หมู่ 3 บ้านคำนางรวยตำบลคำน้ำแซบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับส่วนภาพข่าวสุดท้ายก็เป็นภาพน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมรอระบายบริเวณหน้าโลตัสวารินขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ประกาศพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยงสูงพายุฤดูร้อนในคืนนี้ บริเวณจังหวัดเลย นครพนม มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิปราจีนบุรีสระแก้วและจันทบุรี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้ในคืนนี้นะครับ 23 เมษายน 18 นาฬิกาของคืนนี้จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราตราดมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรกาฬสินธุ์สกลนครบึงกาฬและหนองคายเฝ้าระวังการเกิดพายุฤดูร้อนเสี่ยงที่จะเกิดในด้านของความเสี่ยงอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้กันนะครับ ในคืนนี้หลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของพายุฤดูร้อนที่จะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับตั้งแต่ในคืนนี้เป็นต้นไป ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจากพายุฤดูร้อนจะเริ่มเพิ่มขึ้น ภาคอีสานและภาคตะวันออกมากสุดนะครับอยู่ที่ 40% ส่วนรองลงมาที่ภาคใต้นะครับฝนตก 30% ส่วนภาคเหนือภาคกลางฝน 20% และกรุงเทพฝน 10% นะครับ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนให้มีกำลังแรงขึ้นในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและด้านตะวันออกของภาคตะวันออกก่อนส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไม่ควรสวมโลหะหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยสำหรับความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมด้านตะวันตกของประเทศไทยประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดบางพื้นที่ของภาคเหนือด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยส่วนบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า1เมตรชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยทางตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากการระบายอากาศยังไม่ค่อยดีนักส่วนภาคใต้ยังคงมีการสะสมที่น้อยเนื่องจากการระบายของอากาศยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 20% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนน่านตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-28 องศาสูงสุด 37-42 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่พายุฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์กาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 20-27 องศาและสูงสุด 37-41 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 20% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นกาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 38-41 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อน ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น
ลมกระโชกแรงนะครับ
40% ของพื้นที่
12 เมษายนนะครับ
ลมกระโชกแรงบางแห่งและลูกเห็บตกบางแห่ง
แรงมากครับ
ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี
โอ้โหน่ากลัวนะครับ มีลูกเห็บตกนะครับ 22 เมษายนนะครับ
สระแก้วฉะเชิงเทรา จันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด
ช่วงนี้ก็จะ
25-30 องศา และสูงสุด
ลมกระโชกแรงนะครับ
34-40 องศา
22 เมษายนนะครับ
ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เจออะไรแบบนี้นะครับ
ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า
ตกตั้งแต่ 5โมงแล้วนะครับ
1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล
เป๊ะ นะครับ
อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนตกฟ้าคะนอง
ลูกเก็บตกแล้ว
10% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง
โอ้
อุณหภูมิต่ำสุด
กลัวนะครับ
27-29 องศา สูงสุด 33-39 องศา ลมใต
เจออะไรแบบนี้นะครับ
้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันจะมีฝนตกฟ้าคะนอง
ตอนนี้ลมแรงนะครับ
30% ของพื้นที่
ฟ้าร้องนะครับ 22เมษายนนะครับมีลมจัดนะครับเสียงลูกเห็บตกนะครับโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะแล้วนะครับ
ส่วนมากเน้นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ยะลา และนราธิวาส
เก็บตกนะครับลูกเก็บตก
อุณหภูมิต่ำสุด
จัดนะครับ
23-27 องศา และสูงสุด
โบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะ
34-38 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า
นะครับลูกเก็บตกนะครับเก็บตก
1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่
พายุฤดูร้อนนะครับ
บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ตรัง
น่ากลัวนะครับ
และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด
ลูกเก็บตกครับลูกเก็บตกครับลูกเก็บตก
33-36 องศา
โบเบ้โบเบ้แล้วนะครับ
ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า
22 เมษายนนะครับ ที่ลมจากบ้านผมนะครับ
1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า
นะครับเสียงโบเบ้โบเบ้แล้วนะครับ
1 เมตร ดังนั้นขอให้ติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด
นะครับ
หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ
ลูกเก็บตกแล้วครับลูกเก็บตกแล้ว
เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง
ฤดูร้อนนะครับ ตอนนี้ลมกระโชกแรงนะครับ
หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
นะครับ
เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ
โอ้ลูกเก็บตก มาเบิ่งลูกเก็บ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ